ไม่มีเงื่อนไขลูกไม่มี เส้นแบ่ง
Không có điều kiện, không có,
ไม่มีระหว่างลูก ไม่มีก่อนไม่มีหลัง
không có khoảng cách, không có trước, không có sau,
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
không có cả có cả
ไม่ก่อนไม่หลังลูกพร้อมกันไป พร้อมกันไป
đồng,
ไม่ก่อนไม่หลังลูก
đồng, không trước không sau.
นั่นแหละไม่มีเส้นแบ่งลูกไม่มี เงื่อนไข
Không có giải phân chia, không có điều kiện.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
ไม่ก่อนไม่หลังลูกพร้อมกันไป ทุกอย่างพร้อมกันไป
Không trước không sau con, đồng thời, mọi thứ đồng thời.
พร้อมกันไปลูกไม่ ก่อนไม่หลัง
Đồng thời con, không trước không sau.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีเนี่ยก็พร้อมกันไปเลยลูกไม่ก่อนไม่
Không có cả có cả không có, hãy đồng thời luôn, không trước không sau.
หลัง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็เหมือนกันลูกก็พร้อมกันไปเลยลูกไม่ก่อนไม่หลัง
Không lấy cả lấy cả không lấy cũng giống thế,
ไม่มี เส้นแบ่ง
đồng thời luôn, không trước không sau,
ไม่มี ความต่างไม่มีความ แตกต่าง
không có giải phân chia, không có sự khác biệt.
ลูก ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง ไม่มีมันทั้งมี
Không có ngay cả chính cái không có,
ทั้งไม่มี
không có ngay cả chính không có.
ไม่มีก่อนไม่มีหลังลูกไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
Không có trước, không có sau con.
ี
Không có cả có cả không có.
ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความแตกต่าง ลูกไม่มี
Không có điều kiện, không có sự khác biệt,
มันทั้งมี ทั้งไม่มี
không có cả có cả không có.
ไม่มีเส้นแบ่งลูกไม่มี มันทั้งมีทั้ง
Không có giải phân cách con.
ไม่มี
Không có cả có cả không có.
โดยนิพพานล้างสังสารวัฏพร้อมกันไป
Bằng niết bàn rửa luân hồi đồng thời luôn.
นิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันไป
Dập tắt rửa mọi thứ đồng thời luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเต็มที่เลยลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy, hãy tuyệt đối luôn.
ยิ่งกว่าเปิดยิ่งกว่าปิดยิ่งกว่าปิดยิ่งกว่า เปิด
Vượt ngoài đóng, vượt ngoài mở,
ยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่า กว้าง
vượt ngoài mở, vượt ngoài đóng,
ไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอาเต็มที่เลย
vượt ngoài rộng, vượt ngoài hẹp.
ทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy, tuyệt đối luôn mọi thứ.
ลูก แล้วเปิดมันก็ยิ่งกว่าเปิดแล้วยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่า
Rồi mở
กว้างแล้วกว้างก็ยิ่งกว่ากว้าง
sẽ vượt ngoài mở,
แล้ว
rộng nó sẽ vượt ngoài rộng.
ไม่ก่อนไม่หลังลูกพร้อมกันเลยทุก อย่างพร้อมกันไม่ก่อนไม่
Không trước không sau con.
หลัง
Mọi thứ đồng thời, không trước không sau.
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมัน ไม่มีก่อนไม่มี
Không lấy cả lấy cả không lấy này, nó không có trước không có sau.
หลังนะลูกนะ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ก็เหมือนกันมัน ไม่มีก่อนไม่มี
Không cả không cả không không cũng giống nhau, không có trước không có sau, không có giải phân cách,
หลังมันไม่มี เส้นแบ่ง มันไม่มีเงื่อนไขลูกแล้วมันก็ไม่มี
nó không có điều kiện
ความแตกต่าง อะไร
và nó cũng không có sự khác biệt nào.
พร้อมกัน
Đồng thời,
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เนี่ยมันไม่จัดว่าเป็นอะไร
không lấy cả lấy cả không lấy này, nó không thuộc là cái gì,
มันไม่จัดว่าเป็นศาสนามัน ไม่จัดว่าเป็นลัทธิมัน
nó không thuộc là tôn giáo, không thuộc là giáo phái, nó không thuộc là tông môn,
ไม่จัดว่าเป็นนิกาย มันไม่จัดว่าเป็นอะไร
nó không coi là cái gì.
ที่มันจัดว่าเป็นอะไรก็เพราะ มันเอามันเอามันหลงเอา
Mà cho nó là cái gì?
ซ้อนไง
Nó là lấy, nó ảo tưởng lấy đi chồng vào,
เอาซ้อนตัวรู้เอา ซ้อนตัวเห็นเอา
lấy chồng vào cái biết, lấy chồng vào cái thấy, lấy chồng vào tư tưởng, lấy chồng vào suy nghĩ quan điểm, ý nghĩa,
ซ้อนทิฏฐิ เอาซ้อนความ คิดความเห็นเอาซ้อน ความหมาย เอาซ้อน
lấy chồng vào.
มันก็เลยจัดว่าเป็น
Vì thế mà mới cho nó là,
นั่นเป็นนี่เป็นโน่น
là này, là nọ, là kia,
เป็นตุเป็นตะ
là lẩn thẩn, là quan trọng hóa.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาเนี่ยมันไม่จัดว่าเป็นอะไร
Không lấy cả lấy cả không lấy này, nó không thuộc là cái gì.
พร้อมกันทุกอย่าง
Đồng thời mọi thứ,
ไม่ก่อนไม่หลังลูก พร้อม กันทุกอย่าง
không trước không sau con, đồng thời mọi thứ.